โอเค วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันรีวิวหนังกันอีกเช่นเคย ซึ่งหนังที่เราจะมารีวิวในรอบนี้เป็นหนังที่หลายๆคนเนี่ยถามกันมาตั้งแต่เข้าฉายวันแรกๆเลยว่า เอ้ยไปดูมาหรือยัง ไปดูมาหรือยัง ก็คือหนัง Minecraft Movie
ผมมีชื่อว่าสตีฟ ตั้งแต่เด็กมาแล้วที่ผมเป็นปลื้มกับเหมือง
ก็วันที่คลิปนี้ลงน่าจะเป็นวันที่ สิบแปด เมษายน ซึ่งอ่าเราตั้งใจที่จะลงในวันนี้ เพราะว่าเราทิ้งระยะเผื่อว่ายังมีคนที่ไม่ได้ดู เพราะว่าอ่ามันอาจจะมีเนื้อหาส่วนสำคัญ ซึ่งผมก็ไม่อาจรู้ได้ว่าผมจะพูดอะไรออกมามันเป็นตามฟีลลิ่งอะเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้ โอเค เข้าเรื่อง หนัง Minecraft Movie เป็นเขาเรียกไงอะคือเป็นหนังที่ใช้คำว่าสำหรับเด็กก็ไม่เชิง แต่สำหรับผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ คือมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งอะมันคือหนังเฉพาะทางเว้ยทุกคน มันคือหนังเฉพาะทางที่ทำมาเสิร์ฟเด็กประมาณนึง อืม ซึ่งถามว่าเด็กจะดูไหม ถ้าพ่อแม่ให้ลากไปดูอ่ะ ก็คงจะไปดูแหละ เออ หรืออาจจะดูด้วยความ อาจจะอยากไปดูด้วยความแบบความติดเล่นแบบว่า เอ้ย มันมันจะออกมาดีขนาดไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าผมก็เป็น feel นั้นเหมือนกันว่า เอ้ย หนังมันจะออกมาดีไหมวะ เห็นจากตัวอย่างแล้วว่า เอ้ย กูว่าไม่ work แต่สาเหตุที่ผมตัดสินใจที่จะไปดูเนี่ย ก็คือผมรู้สึกว่าเราเล่น Minecraft มาสิบกว่าปี ถ้ามันมีหนังออกมาสักเรื่องนึง เราคิดว่าเราก็น่าจะไปดูนะ เพื่อเติมเต็มอะไรบางอย่าง โดยที่เราก็ไม่ได้คาดหวัง เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีเลิศอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าพอไปดูจริงๆแล้วมันออกมาดีไหม ผม ผมว่าให้เขาเรียกไงเดี๋ยว ให้ตามค่าเฉลี่ย เออ แบบไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีเหมือนกัน คำว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องอื่นอ่ะ ผมอาจจะไม่ hype มากนะ แต่พอเป็น Minecraft อ่ะผม hype เพราะว่ามัน มันคือเกมที่เราโตมาเว้ย เออ มันคือเกมที่เราโตมา มันคือ entertainment ที่เราเสพมาเป็นสิบปี เพราะฉะนั้นการที่มันเอามาทำเป็นหนังอ่ะ มันเลยดึงดูดความสนใจเราประมาณนึง ก็ในส่วนของตัวหนังเนี่ย ตัวบทเนี่ย อ่า มันเหมือนไม่ใช่ Minecraft เว้ย มันคือ มันคือเรื่องใหม่ที่ใช้ เขาเรียกไง ใช้องค์ประกอบเป็น Minecraft ผมให้นิยาม <laughs> ผมเลยให้นิยามมันว่ามันคืออิเซไกในโลก Minecraft <laughs> เออเออ เหมือนสตีฟอ่ะมันเข้าไปเจอกับโลก Minecraft โดยบังเอิญ ก็เลยกลายเป็นอิเซไกในโลก Minecraft นั่นผมนั่นคือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นมากกว่าเว้ย มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าที่จะเป็นหนัง Minecraft อะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ เพราะถ้าเป็นหนัง Minecraft ที่เป็น Minecraft เลยอ่ะ มันจะต้องเป็นแบบแอนิเมชันล้วน เป็นตัวเหลี่ยมๆ ถูกไหม เออ แต่อันนี้มันเป็นคนที่อยู่ในโลกธรรมดาโลกปกติโลกของเราเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย เออ มันทะลุเข้าไปโลก Minecraft โลกเหลี่ยมอ่ะ มันเป็นหนังเด็กที่เนื้อเรื่องค่อนข้างดูง่าย ไม่ใช่ค่อนข้างคือดูง่ายเลย เป็นหนังที่ไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมาก แต่สำหรับคนที่เป็น fanboy ของ Minecraft เนี่ยจะค่อนข้าง hype นิดนึงนะ จากที่เออหลายๆคนน่าจะได้เห็นคลิป อ่าที่แบบ reaction ในโรงหนังกันไปเนาะ ก็ สิ่งที่ได้จากหนังเรื่องนี้ ผมคิดว่าตอนจบของหนังเรื่องนี้มันคือจุดที่ทำให้ คะแนนเกณฑ์การให้คะแนนของผมอะมันสูงขึ้นมา อีกประมาณหนึ่ง เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยมันดูเหมือน จะไม่มีอะไรใช่ไหมเป็นหนังแบบ เหมือนโจ๊กอะเออเป็นหนังโจ๊กปนกับปนหนังชีวิตหน่อยๆ แต่สุดท้ายอะพอด้วยความมันเป็นหนังชีวิตอะ พอมันมีความเป็นหนังชีวิตเข้ามาตอนเริ่มอะมันกลายเป็นพอจบแล้วอะมันให้ข้อคิด มันดันมาให้ข้อคิดตอนสุดท้ายที่ ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคนะพอมาจับนัยยะจริงๆแล้วอะ พอมาจับนัยยะจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโอเคเลย คือในตอนสุดท้ายพี่เกรกใช่ปะ หรือชื่อเหี้ยอะไรปะคนเก็บขยะ เรียก Jason momoa อะไรไอ้เหี้ย พี่เจสันถามสตีฟว่ามึงจะกลับโลกด้วยไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกสตีฟก็ยืนยันนะว่ากูไม่ไปกูจะอยู่นี่แหละดีแล้วกูมีความสุขดีอะไรเงี้ย จนสุดท้ายแบบ เหมือนสตีฟก็ ฉุกใจคิดขึ้นมาได้นะว่าเฮ้ย หรือว่ากูควรจะกลับไปวะ เอองั้นแล้วมันก็เลยตัดสินใจที่จะกลับมาพร้อมกับ ไอ้พวกสี่ตัวเนี้ย หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันว่าสิ่งที่ผมจะสื่อคืออะไร คือผมมองว่านัยยะของซีนเนี้ยคือ เปรียบเสมือนเด็กติดเกมเว้ย ถ้าทุกคน สังเกตตั้งแต่ตอนเริ่มตอนเริ่มอะที่ เล่าที่เล่าถึงมุมมองของสตีฟอะที่เล่าในบทของสตีฟ มันคือเด็กคนหนึ่งที่ wannabe อยากจะ ขุดเหมืองอยากจะมีจินตนาการอะว่าง่ายๆ มันเป็นเด็กคนหนึ่งที่เก็บความฝันการความฝันนั้นมาตั้งแต่เด็กโตมาด้วยชีวิตที่มันน่าเบื่อวนลูปอะ มันก็เลยหนีจากโลกความเป็นจริงที่หนีไปอยู่ในโลก Minecraft ที่มันเจอโดยบังเอิญแล้วก็ติดอยู่ในนั้นงอมแงมเลยแล้วแบบ กูไม่กลับก็ได้กูแบบอยู่นี่กูสบายใจดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาถึงตอนสุดท้ายมันกลายเป็นว่าเอ้ยเอาก็เอาวะกลับก็ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการปลดพันธนาการจากเด็กติดเกมคนนึงอ่ะให้กลับมาอยู่กับโลกความเป็นจริงเว้ยเอ้ยผมไม่รู้นะว่าแนวคิดจริงๆของผู้กำกับหรือคนเขียนบทอ่ะคิดยังไงแต่สิ่งที่ผมจับได้อ่ะผมรู้สึกอย่างนี้เออผมรู้สึกว่าด้วยความสตีฟมันเป็นเด็กติดเกมอ่ะตามที่มันสาธยายมันตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ มันเลยมามี impact ตอนสุดท้ายตามที่ว่าไป ส่วนเรื่องความเวอร์ความแบบ ลืมเขาเรียกอะไรนะ ตก detail อะไรประมาณเนี้ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันผมรู้สึกว่า เอ้ยถ้ามันมีถ้ามันต้องอธิบายทุกอย่างว่าหนังมันยืดไปผมเห็นรีวิวบางคนนะบอกว่าเอ้ยอยู่ดีๆมึงไปเอาปีก Elytra มาได้ยังไงเพราะว่ามึงอยู่แค่อยู่แต่ใน Nether กับ Overworld มึงมึงยังไม่ได้ไป The End เลยอะว่าแบบเอ้ยหนังเว้ย เอ้ยแต่ว่าผมก็แอบเชียร์ในใจนะว่าเอ้ยถ้ามีภาคต่อไปอ่ะกูขอ The End นะ แต่ว่าไม่เอานักแสดงชุดเดิมเพราะว่ามันจบแล้ว บทมันจบแล้วเว้ย ถ้ามีอีกอ่ะ อ่ะผมล่าสุดก่อนที่ผมจะมาอัดอ่ะผมได้ข่าวได้แบบไปเห็นกันโพสต์ว่า Minecraft Movie เตรียมจะสร้างซีซั่นใหม่สร้างภาคใหม่ <laughs> ซึ่ง โอเคไม่ว่ากันแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันควรจะระวังความ hype ของคนสร้างอ่ะเออคือตอนนี้มันเป็นช่วงเห่อเว้ย มันเป็นอย่างนี้มาหลายเรื่องมากตั้งไม่ว่าจะหนังไทยหรือหนังฝรั่งอ่ะหนังหนังชาติไหนก็ช่างอ่ะ ผมรู้สึกว่าการ hype ของคนดู กับหนังสักเรื่องนึง ที่แบบเป็นหนังในในฝันน่ะเออเป็นแบบเนี่ยเหมือนอย่างเหมือนอย่างของ Minecraft เนี่ยคือ เป็นหนังของ เกมที่เราชอบ ที่เอามาทำเป็นหนังครั้งแรก คนที่เป็น fanboy อ่ะมัน hype อยู่แล้ว แล้วพอ พอผลประกอบมันดีอ่ะผลประกอบการมันดีอ่ากระแสมันดี มันก็จะพาคนสร้างหายไปด้วยว่าเฮ้ยงานกูดีว่ะคนชอบว่ะอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะสร้างแบบ สร้างอัดๆออกมาซึ่ง พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะคุณภาพมันตก คุณภาพมันตกแทบทุกเรื่องเลยเว้ยที่ที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้อ่ะที่แบบ เฮ้ยหนังมึงยังไม่ออกจากโรงเลยแต่มึงตัดสินใจที่จะสร้างภาคใหม่แล้วอ่ะ แล้วมันเป็นหนังที่ โอเคใช่ คุณเปิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าหนังเรื่องนี้ มัน ด้วยความเป็น Minecraft ทุกคนผู้ player ทุกคนมีมุมมองในเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์ในการเล่น Minecraft ที่ไม่เหมือนกันนี่ก็คือหนึ่งในนั้นโอเคเฮ้ยผมอินกับ ผมอินกับบทนี้มากเลยอินกับบทสัมภาษณ์นี้มากเลยแต่คุณถ้าคุณใช้นักแสดงชุดเดิมอ่ะผมว่ามันช้ำนะ เออถ้าเกิดคุณจะทำอ่ะคุณ ตีบทใหม่ ตีบทใหม่ทำเนื้อเรื่องใหม่นักแสดงชุดใหม่อันเนี้ย work อันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถแล้วว่าคุณจะแบบผลักมันออกมาจะ สร้างมันออกมาได้ดีแค่ไหน นะสำหรับภาคใหม่ ซึ่ง เรากลับมาคุยกับเรื่องภาคนี้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งไปภาคใหม่ภาคเก่าเลย เออ ผมรู้สึกว่ามันมีนัยยะที่สำคัญประมาณนึงเลย อันนี้ผมจะเล่าถูกเล่าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะหรือถ้าใครแบบมีความคิดเห็นแบบที่ต่างออกไปยังไงอ่ะเออลอง ลองมาแบบ discuss กันข้างใต้เมนต์ก็ได้นะ เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยพูดด้วยความรู้สึกจากการที่ผมไปดูมา สำหรับการให้คะแนนในเรื่องนี้ในตอนแรกอะในตอนแรกผมอาจจะให้ห้าหรือหกแต่ผมรู้สึกว่ามันมาดีดเอาตอนสุดท้ายว่ะในตอนฉากสุดท้ายที่ผมพูดอะเออที่ผมบอกว่าสตีฟออกมาเผชิญโลกภายนอกอะ ผมโอเคกับมันนะคือมันเป็นหนังที่ไม่ได้ดีมากแต่ผมสามารถกลับไปดูอีกรอบได้อย่างน้อย สองถึงสาม รอบ สามรอบอาจจะเยอะไปแต่ถ้าเกิดสักสองรอบอีกสักสองรอบเนี่ยผมว่ายังพอดูยังพอแบบยังพอไม่เบื่อ เออยังพอที่มันจะไม่ช้ำแล้วก็มาพูดถึงอารมณ์ของเรื่อง อารมณ์ของเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ไฮป์ขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าอารมณ์ของเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ดีดขนาดนั้นเว้ย มันจะดีดก็ต่อเมื่อคุณเป็น fanboy ของ Minecraft แบบเดนตายเล่นมาสิบกว่าปีอ่ะเออ ถ้าเป็น new player อ่ะอาจจะไม่ get ในหลายๆอย่าง หรือถ้าไม่ได้เล่นเลยอ่ะก็จะไม่ get เหมือนกัน <laughs> ก็จะไม่ get หนักกว่า แต่ถ้าเล่นมาตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกๆไม่ต้องถึงขั้น beta นะเอามาตั้งแต่แบบ ช่วง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ประมาณเนี้ยเออ คุณ relate แน่คุณ relate กับหนังเรื่องนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคุณ hype กับหนังเรื่องนี้ได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรพูดแล้วเนาะเออผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมน่าจะพูดไปหมดแล้วนะอย่างที่บอกถ้ามันมีส่วนไหนที่ผมพูดตกหล่นไปเอาพูดพูดพูดตกหล่นนะหมายถึงว่าในประเด็นที่ผมพูดไปอ่ะเออไม่เอาแบบมามาคุยหนังทั้งเรื่องนะเพราะว่าสงสารคน <laughs> ห่วงคนที่ยังไม่ได้ไปดูจริงๆห่วงคนที่ตั้งใจว่าจะไปดูแต่ยังไม่ได้ดู อันนี้ก็เหมือนแบบ มามาเรียกน้ำย่อยนิดนึงแล้วกัน เออถ้าหนังเรื่องนี้จะทำให้คุณตัดสินใจที่จะไปดูใน โอกาสสุดท้ายได้เนี่ยเฮ้ยผมก็ยินดีนะมันเป็นเหมือนแบบอ่ะเอาไปชิมดูถ้าเกิดอร่อยก็ไปซื้อกินเอาอะไรเงี้ยนะทุกคนเอาเมื่อกี้ยังพูดไม่จบนะเรื่องให้คะแนนเอาเป็นว่าให้ เจ็ดเต็มสิบเลยแล้วกันนั่นแหละผมอันนี้คือความรู้สึกจากตัวผมเองนะถ้าใครให้มากให้น้อยกว่านี้ก็ไม่ว่ากัน เอาเปิดถือว่าเป็นแบบความรู้สึกส่วนตัวความเห็นส่วนตัว ก็สำหรับใครที่ไปดูมาแล้วเนี่ยก็ มาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะ เออสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็รีบไปดูซะเดี๋ยวจะออกจากโรงแล้ว นะคลิปหลังจากคลิปนี้ออกไปคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะอยู่ในโรงอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ ถ้าไม่มีการลดรอบเพิ่มรอบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ในโรงอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์โอเคครับก็สำหรับวันนี้ part ว่ะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกับคลิป Minecraft part ใหม่ๆ เดี๋ยวจะลงแล้วเดี๋ยวจะกลับมาลงแล้วเออโอเค see you.